บุคคลที่มีสติ สามารถหยุดความคิดได้ บุคคลที่มีสติ หยุดยั้งยับยั้งอารมณ์ความรู้สึกได้ บุคคลที่มีสติ ขจัดทำลาย ความรู้สึกที่เรารู้สึกนั้นได้ ผู้ที่มีสติ ก็จะฆ่าทำลายความคิด ความคิดเกิดจากการขาดสติ เมื่อเราขาดสติเมื่อไหร่ความคิดก็จะปรากฏ เมื่อเราขาดสติเมื่อไหร่ อารมณ์ความรู้สึกก็ปรากฏ เมื่อเรามีสติแล้ว เราจะหยุดความคิดได้ เมื่อเรามีสติแล้ว เราจะยับยั้ง หยุดยั้ง ความรู้สึกที่เรารู้สึกสารพัดความรู้สึกนั้นได้ ถ้าเรามีสติ เท่ากับมีลมหายใจเข้า มีลมหายใจออก จะไม่มีสิ่งอื่นๆเข้ามาในจิตเรา ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่ สารพัดความรู้สึกปรากฏ ขึ้นที่จิตใจของเรา สติก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรม สติก็คงเปรียบเสมือนเครื่องกรองอากาศ มันก็จะดูดสิ่งที่ตรงข้าม หรือมันจะดูดสิ่งอารมณ์ความรู้สึก ไปไว้ในกองอากาศ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายสร้างสติ ใช้สติ ที่จะแก้ไขอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิด ความคิดเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ อารมณ์ก็ทำให้จิตเราวุ่นวาย ทำให้จิตเราไม่สงบ หลักการปฏิบัติธรรมก็คือทำลายความรู้สึก หลักการปฏิบัติธรรมก็หยุดความคิด มิให้มันคิด ทุกวันนี้เราทุกข์เพราะเราคิด ความคิดเกิดจากตาที่เห็นรูป ความคิดเกิดจากเสียงที่เกิดกระทบกับหู ความคิดเกิดจากกลิ่นที่กระทบจากจมูก ความคิดก็เกิดจากลิ้นที่สัมผัสกับวัตถุสิ่งของต่างๆ มันจึงเกิดความคิด ความคิดก็กลายเป็นเรื่องของกิเลส เป็นเรื่องของความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นเรื่องนอกกาย ถ้าเรามีสติจะเป็นเรื่องของกายกับจิต ถ้าเป็นความคิดเป็นเรื่องนอกกายทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าเรามีสติเราก็จะเห็นกายเห็นใจเป็นสิ่งสำคัญ ตรงกันข้ามเราขาดสติก็จะเห็นสิ่งอื่นๆ ที่เรื่องนอกกายนอกใจเป็นเรื่องใหญ่ นะ เรื่องนอกกายเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนมากสติของเราจะอยู่กับกายกับใจ ถ้าเป็นความคิดก็จะออกนอกกายท่องโลกจักรวาลเหมือนนกที่มันบิน ไม่มีที่สิ้นสุด มันจะเป็นดังนกที่มันบินไม่มีที่สิ้นสุดคือความคิด คิดจนตาย ทุกข์จนตาย สุขทุกข์เกิดจากความคิดทั้งสิ้น ถ้าเรามีความคิด ความสุข ความทุกข์ ความพอใจ ความไม่พอใจก็เกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้าเรามีสติเราก็จะหยุดความรู้สึก ความรู้สึก ถ้าเรามีสติ ความคิด ความพอใจ ความไม่พอใจไม่เกิด เมื่อเรามีสติเราจะอยู่กับความเป็นจริง อยู่กับความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คืออนิจจังมันปรากฏ เราก็อยู่กับมันได้ เราจะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจอนิจจัง เพราะเรารู้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลง เราก็อยู่กับการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราขาดสติ เราจะอยู่กับความจริงไม่ได้ เมื่อเราอยู่กับความจริงไม่ได้ เราก็อยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลง เมื่อเราอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลง ชีวิตเราก็ไม่สงบหรือเกิดความทุกข์ หรือทุกข์ทรมานลำบากตลอดเวลา ดังหนุ่มสาวที่รักกันชอบกัน วันหนึ่งเกิดการแตกแยก นะ มันก็ทำให้เราทุกข์ทรมานแบบเช่นนั้น เมื่อเรามีความคิดเราจะไปยึดติดยึดมั่นสิ่งต่างๆ ถ้าเรามีสติเราจะไม่ยึดติด เราจะไม่ยึดมั่นสิ่งใดๆ ตัวสติจะยึดติดลมหายใจเข้า ยึดติดลมหายใจออก ความคิดไปยึดติด เช่นตาไปสัมผัสกับรูปก็ยึดติด หูสัมผัสกับเสียงก็ยึดติด จมูกสัมผัสกับกลิ่นเราก็ไปยึดติด ความคิดเปรียบเสมือนเด็ก 6 ขวบ 7 ขวบ มันเจออะไรมันก็เก็บหมดสะสมไว้หมด นะ เป็นเช่นนั้นคือความคิดคือเหมือนเด็ก 6 ขวบ 7 ขวบ 10 ขวบ มันยังไม่รู้อะไรเป็นอะไร มันก็สะสมสั่งสมยึดถือยึดมั่น เหมือนเด็กยึดตุ๊กตาเก่าๆ แม่จะซื้อตุ๊กตาตัวใหม่มันก็ไม่เอา เนี่ยจิตที่เราไปยึดติดก็เพราะอย่างนั้นแหละ เหมือนเด็กที่ยึดถือกับตุ๊กตาเก่าๆ ดำคร่ำคร่า แต่เด็กมาคุ้นเคยกับสิ่งนั้น ความคิดก็เป็นเช่นนั้น คุ้นเคยกับสิ่งที่มันยึดติดยึดมั่น ถ้ามีสติแล้วจะทำลายความคิด ถ้ามีสติแล้วมันจะยึดมั่นธรรมะเป็นหลัก เช่น ยึดถือความอดทนเป็นหลัก ยึดถือความวิริยะภาคเพียรเป็นหลัก เราจะชนะ เราจะสำเร็จความคิดได้ก็เพราะความเพียร เพราะความอดทน มันจะคิดแบบนี้ ตัวสติจะยึดธรรมะเอามาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เรามีสติเราก็จะพึ่งพาธรรมะทุกขณะลมหายใจ เรามีสติเราก็จะรู้แค่ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก เรื่องอื่นๆ สิ่งอื่นๆ ก็ไม่สามารถเข้ามาสู่จิตใจเราได้ เพราะสตินี่สำคัญที่สุด สติก็เปรียบเสมือนยามเฝ้าบริษัท เหมือนยามเฝ้าประตูบริษัทไม่ให้บุคคลภายนอกเข้า บุคคลภายนอกจะเข้าก็ต้องมีหนังสือรับรอง หรือมีบุคคลรับรอง หรือบุคคลที่รับอนุญาตถึงจะเข้าได้ นั่นคือสติ จะเฝ้าดูสิ่งที่เป็นอธรรม สิ่งที่เป็นอกุศล ไม่ให้เกิดขึ้นในจิตใจเรา กำจัด ขจัดอารมณ์ความรู้สึก เปรียบเสมือนคนภายนอกที่จะเข้ามาสู่ภายในพื้นที่ที่เราอยู่ พื้นที่ที่ต้องห้าม เราจะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาพื้นที่ต้องห้าม ตัวสติก็จะคิดป้องกันความชั่ว ป้องกันกิเลส ป้องกันความอยากไม่ให้เกิดขึ้นที่จิตของเรา ตัวสติได้เป็นตัวกำลังที่สุดของผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อเรามีสติความคิดไม่เกิด เมื่อเรามีสติความทุกข์ไม่เกิด เมื่อเรามีสติความสุขไม่เกิด เมื่อเรามีสติกายวาจาใจเราสงบ เมื่อเรามีสติทุกอย่างสงบตลอดกาลเวลา เมื่อเรามีสติเราจะไม่หวั่นไหว เมื่อเรามีสติเราจะมั่นคง เมื่อเรามีสติ เราจะรู้สิ่งที่มันกระทบกายวาจาใจเรา เช่น ฤดูหนาวปรากฏ เรามีสติเราก็ไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงฤดูหนาวที่มันปรากฏ หรือความหนาวเย็นที่มันปรากฏ เราจะไม่หวั่นไหว ฤดูร้อนปรากฏ เราก็มีสติที่ไม่หวั่นไหวต่อฤดูร้อนปรากฏ ฤดูฝนปรากฏ เราก็ไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลต่างๆ สิ่งใดมาหลอกล่อให้เราหลงใหล เราก็ไม่ติด เราไม่หลง เพราะเรามีสติ เราจะมีสติอยู่กับลมหายใจเข้า มีสติกับลมหายใจออก สิ่งอื่นๆ เราจะไม่ยอมรับรู้ เราจะยอมรับรู้เรื่องธรรมะเท่านั้น ขณะที่เรานั่งสมาธิ เราก็ขอรู้เรื่องลมหายใจเข้า ลมหายใจออกเท่านั้น สิ่งอื่นๆ เรื่องอื่นๆ เราจะไม่รับรู้ รู้แต่ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก นั่นแหละเราอยู่กับปัจจุบัน ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต เมื่อเรามีสติเราจะอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเรามีความคิดเราจะอยู่กับอดีต อยู่กับปัจจุบัน ไม่มีปัจจุบัน มีแต่อนาคตกับอดีต ถ้าความคิด มีสติน่าจะอยู่กับปัจจุบัน ก็คืออยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หรือใช้ความอดทน หรือใช้วิริยะพากเพียรมาหยุดยั้งยับยั้งสิ่งที่มันกระทบ เพราะนั้นตัวสติคือตัวอยู่ปัจจุบัน เมื่อเรามีสติแล้ว มันก็จะสะสมคำว่ามั่นคง มั่นคง มั่นคง เหมือนเราตอกเสาเข็มน่ะ มันจะลงลึกไปเรื่อยๆ ลงลึกไปสองท่อน สามท่อนของเสาเข็ม มันจึงทำให้ฐานตึกก็ดี มั่นคง เราสะสมสติ สติได้ทำให้เรามั่นคงตลอดกาลเวลา การศึกษาเรียนรู้เรื่องธรรมะเพื่อไม่ให้มันรู้ รู้เพื่อไม่ให้มันรู้ ทุกวันนี้เรารู้ เราไปยึดติดสิ่งที่เรารู้ ก็เหมือนเด็ก 10 ขวบสะสมของเล่น สะสมเสื้อผ้า สะสมทุกอย่าง เหมือนหนุ่มสาวสะสมเสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภคของทุกอย่างนะ เต็มไปหมด เราสะสมไว้จึงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เรามีสติที่จะแก้ไขความคิด เรามีสติที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความคิด เรามีสติที่จะกำจัดทำลายความคิด ถ้าตราบใดความคิดมันเกิด มันจะเกิดอาการสุขกับทุกข์ ถ้าเรามีสติสุขกับทุกข์มันจะไม่เกิด ให้เราเข้าใจ ตัวสตินี่ให้ตัวสติก็คือตัวรู้ เช่นเรานั่งสมาธิเราก็รู้สึกตัวว่ามันปวด เราก็รู้สักแต่ว่ามันปวด มันสงบเราก็รู้แต่ว่ามันสงบ เวลาเราออกจากสมาธิก็ให้เรารู้ว่าเราเดิน เราย่าง ให้เรารู้ในอิริยาบถทั้งสี่ มันก็มีหน้าที่ของจิต มันก็แค่รู้เรื่องกาย เมื่อรู้เรื่องกายสิ่งอื่นๆ เข้ามาไม่ได้ ถ้าจิตออกนอกกายเมื่อไหร่ ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้น ความรู้สึกสารพัดความรู้สึกก็จะเกิดขึ้นกับจิตใจเราทันที เพราะฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนธรรมะเพื่อไม่ให้เรารู้ สอนให้เรารู้ แต่เพื่อไม่ให้เรารู้ ไม่ให้เราไปยึดติดในสิ่งที่รู้ นะ ดังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่า จิตรู้สิ่งใดให้ละสิ่งนั้น จิตรู้สิ่งใดให้อยู่เหนือสิ่งนั้น จิตรู้สิ่งใด จิตจะไม่ยึดติดในสิ่งนั้น เราจะไม่ยึดติดในสิ่งนั้น เราจะปล่อยให้มันไป เหมือนเราเห็นนั่งดูเวลาน้ำท่วม ท่อนไม้มันไหล เราก็รู้ว่าท่อนไม้มันไหล เราจะไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องมีเหตุผล ไม่ต้องไปสงสัย หรือคนในครอบครัวของเราแก่ เราเจ็บ เราตาย เราก็รู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายมันปรากฏขึ้นกับครอบครัวของเรา ให้เรารู้เฉยๆ เราไม่ต้องพิจารณา เราไม่ต้องมีเหตุผลกับคำว่าเกิดแก่เจ็บตายที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา เราไม่ต้องไปอยู่ใต้อำนาจเหตุผลของเกิดคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย สิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติ ให้เรามีสติรู้ว่าเป็นธรรมชาติ ทุกคนเกิดมาเพื่อแก่ เพื่อเจ็บ เพื่อตาย ไม่มีใครเกิดมาเพื่อมีอายุหมื่นๆ ปี ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่ได้ พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มนุษย์ทั้งหลายก็ไปยึดติดยึดมั่นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเรายึดติดยึดมั่นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันก็เป็นทุกข์ เราห้ามแก่ก็ห้ามไม่ได้ ห้ามเจ็บก็ห้ามไม่ได้ และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เขาเรียกว่าอนัตตา สิ่งที่ควบคุมไม่ได้เรียกว่าอนัตตา โลกใบนี้มันเป็นอนัตตา โลกใบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทน เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก สุขเกิดก็ไม่ทน ทุกข์เกิดก็ไม่ทน เห็นไหม แต่เราก็ไปยึดติดในคำว่าความสุข เราไปยึดติดในคำว่าความทุกข์ ทั้งความสุขความทุกข์มันเป็นสิ่งที่ไม่ทน มันเป็นดั่งก้อนน้ำแข็ง ที่สุดมันก็ละลาย ก้อนน้ำตาลที่สุดมันก็ละลาย ที่สุดก้อนเกลือมันก็ละลาย ให้เราเข้าใจว่าทุกอย่างมันเกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรารู้ว่ามันการเปลี่ยนแปลงมันปรากฏ เราก็ไม่ต้องไปตอบสนองมัน ให้เรารู้เฉยๆ ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิด และให้เรารู้ และเราไม่ตอบสนองสิ่งที่เรารู้ ทุกข์ก็ไม่เกิด สุขก็ไม่เกิด สุขไม่มี ทุกข์ไม่มี ไม่มีสุข ไม่มีทุกข์ มันมีแต่คำว่าว่างตลอดกาลเวลา ที่มันทุกข์ก็เพราะเราเข้าไปยึดติดในตัวทุกข์ ที่มันทุกข์ก็เพราะเราไปยึดติดในตัวสุข ทั้งสุขทั้งทุกข์มันควบคุมไม่ได้ เมื่อมันควบคุมไม่ได้แล้วนี่ เมื่อถ้าเราไปยึดติดมันเมื่อไหร่ ใจเราก็อ่อนแอหวั่นไหว คล้อยตามมันเศร้าโศกเสียใจ เราต้องเข้าใจ เราต้องมีสติ ไอ้ตัวสตินั่นจะตัวตัดตัวรู้ ตัดไปเลยสิ่งที่เรารู้ มันจะตัดไป ตัดไป ตัดไป มันจะตัดทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะละทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนคนแก่อายุ 70 80 เริ่มละ เริ่มวาง ที่มันละมันวางเพราะมันแก่ มันไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ เห็นไหม เราดูคนหนุ่ม สะสมสั่งสม วัตถุสิ่งของครุภัณฑ์ต่างๆ นั่นก็คือคนหนุ่ม มันจะแตกต่างกัน แก่นั้นมันก็อีกอย่างหนึ่ง หนุ่มก็อีกอย่างหนึ่ง แต่เหตุการณ์ แต่มันก็เหมือนกันอย่างหนึ่ง ก็คือการอ่อนแอ ความอ่อนแอเนี่ยจึงทำให้เราเป็นเหตุที่สะสมสั่งสมทั้งสิ้น คนแก่สะสมวัตถุสิ่งของไม่ได้ คนแก่ก็สะสมความคิดความรู้สึก เอาจิตไปผูกกับลูกกับหลาน นี่คือคนแก่ ถ้าเป็นหนุ่มก็เอาจิตไปผูกกับวัตถุสิ่งของต่างๆ มันก็จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นพวกเรามีสติพิจารณา เอาความดี ความดีก็คือความอดทน ความดีก็คือวิริยะพากเพียร เป็นความดี ถ้าเราอดทนความดีก็เกิด ถ้าเรามีวิริยะพากเพียรความดีก็เกิด อันนี้แหละคือความดี คือธรรมะคือเป็นความดี แต่เราไม่ได้มองว่าธรรมะเป็นความดี เราเอาความดีเป็นผูกกับการให้ทาน เราทำบุญแล้วจึงไม่เกิดประโยชน์สำหรับผู้ทำบุญ เราไปเน้นการให้ทาน แต่การให้ทานนั้นมันไม่มีค่าสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรม สิ่งที่มีค่าสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมก็คือความสงบ ความสงบเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมให้กับความสงบเป็นหลัก ของลมหายใจเข้าให้สงบ ลมหายใจออกให้เราสงบ เพราะความสงบเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา ความสงบเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา ถ้าความสงบเกิดเมื่อไหร่ ปัญญามันก็จะเกิด ความสงบก็เหมือนน้ำที่เราดื่ม นั่นแหละคือมันจะใสแบบนั้นแหละ มันจะให้เราเห็นสิ่งที่เราไม่เห็น สิ่งที่เรารู้ให้ชัดเจน สิ่งที่เราไม่รู้ก็ชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมีสติ ดำรงตนด้วยสติ เช่นวันนี้เป็นวันพระใหญ่ เราก็จะมีสติ ตื่นแต่เช้า มีสติไหว้พระสวดมนต์ มีสติ วันนี้จะบำเพ็ญสัจจะ จะไม่กินข้าวในวันพระ วันนี้เรามีสติ เราจะบำเพ็ญสัจจะเป็นใบ้ อย่างนี้คือตัวสติจะทำให้เราตื่น บำเพ็ญเพียรทำความดี ไม่กินข้าว 1 วัน อันนี้ก็คือการมีสติที่จะบำเพ็ญเปลี่ยนแปลงให้จิตและใจของเรานั้นไปสู่ความดีงาม ไปสู่ความงอกงาม จึงฝากให้พวกเรามีสติ ต้อนรับพระธรรม น้อมนำเอาพระธรรมมาเป็นอาหารของกายของใจ นะ เอาพระธรรมมาเป็นอาภรณ์ เอาพระธรรมมาเป็นแสงสว่าง เอาพระธรรมมาเป็นอาวุธ เอาพระธรรมมันเป็นพาหนะ ถ้าเรามีศีลทั้งห้าข้อเนี่ย เราจะถึงจุดหมายเป้าหมายได้ ถ้าเรามีความอดทนเนี่ย เราก็จะถึงจุดหมายเป้าหมายได้ ถ้าเรามีวิริยะพากเพียรแล้ว เราก็จะถึงจุดหมายเป้าหมายได้ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย สติ ก็คือธรรมะอยู่ที่กายที่ใจเรา สติมันจะบอกให้เรารู้ ให้เราพึ่งพาตนเอง อาศัยตนเอง ไม่ต้องไปยึดติดในตัวพ่อตัวแม่ ไม่ต้องไปยึดติดในตัวของลูก แม่อยู่กับลูก มันก็แก่ก็เจ็บก็ตาย ใครตายลูกก็ตาย แม่ก็ตาย เช่นนั้น ให้เราเข้าใจ แม่จะอยู่ไม่อยู่ แม่ก็แก่ แม่ก็เจ็บก็ตาย ลูกก็แก่ก็เจ็บก็ตาย ให้เราคิดเช่นนี้ ถ้าเราไปยึดติดในตัวตนซึ่งกันและกัน ทำให้เราวิตกกังวลเศร้าโศกเสียใจ ทำให้ใจไม่สบายใจ เพราะไปยึดติดในคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย เราไม่ต้องไปยึดติด ยึดติดคำว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ดังที่ได้กล่าวว่าคนที่แก่แล้วมีปัญญา จะพึ่งพาตนเอง อาศัยตนเอง ลูกหลานไม่มีค่า ลูกหลานไม่มีความหมายสำหรับคนแก่ที่มีปัญญา เพราะแก่พึ่งพาตนเอง แก่ด้วยปัญญา พึ่งพาตนเอง มีลูกหลานจะอยู่ไม่อยู่ ก็แก่ก็เจ็บก็ตาย เข้าใจเช่นนี้ เพราะฉะนั้นจะไม่สร้างภาระ จะไม่สร้างปัญหาให้กับลูกหลาน คนแก่ที่มีปัญญา ยกเว้นแต่ว่าเราไม่รู้สึกตัวเท่านั้น หรือเราทำงานไม่ได้เท่านั้น ลูกหลานถึงจะมาช่วยเรา เราก็ยินดี ถ้าไม่มาเราก็เข้าใจว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ธรรมะของพระพุทธเจ้าให้พึ่งพาตนเองตลอดเวลา ไปอาศัยใครไม่ได้ เพราะรู้ว่าการพลัดพรากเป็นกฎของชีวิต การพลัดพรากก็คือไม่ใช่เรื่องตายนะ ตื่นเช้ามาเราก็พลัดพรากจากกันแล้ว ต่างคนต่างไปทำงาน มีการพลัดพรากเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติ ถ้าเราเข้าใจมัน เราก็ไม่ต้องไปยึดติด พุทธเจ้าก็รู้ว่าพ่อแม่สามีภรรยาลูก อยู่ร่วมกันแค่บางเวลา พระพุทธเจ้าได้สอนให้เราเข้าใจพึ่งพาตนเอง อาศัยตนเอง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ดังพระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรทุกขกิริยาด้วยตัวพระองค์เอง จนได้บรรลุธรรมก็เพราะตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นี่แหละธรรมะของพุทธเจ้า ให้เราพึ่งพาตนเอง อาศัยตนเอง เราจะรู้ลึก รู้กว้าง รู้ไกล รู้รอบ เรื่องกายเรื่องใจของเรา จึงขอให้พวกเรามีสติ วันนี้เป็นวันพระ ดำรงตนไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ดำรงตนด้วยสติ จะไม่โมโห จะไม่หงุดหงิด ไม่สำแดงอาการกับบุคคลใดๆ ในวันนี้เป็นวันพระ เรามีสติ เราจะไม่ติดในสุขในทุกข์ที่มันเกิด วันนี้เราจะอยู่เหนือความสุข จะอยู่เหนือความทุกข์ เราจะไม่ต้อนรับความทุกข์ เราจะไม่ต้อนรับความสุข เราจะอยู่เหนือมัน ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีสติในการดำเนินชีวิต มีสติในการปฏิบัติธรรม ประพฤติธรรม การปฏิบัติธรรม การประพฤติธรรม มันไม่ได้มากก็ได้น้อย มันค่อยๆ สะสม การนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกัน สงบบ้าง ไม่สงบบ้างก็ช่างมัน แต่ขอให้เรามีความอดทน อดกลั้น ดั่งต้นไม้บนภูเขานะ ต้นไม้บนภูเขา ฝนจะตกก็ไม่มีค่า ฤดูหนาวก็ไม่มีค่า ฤดูร้อนก็ไม่มีค่า ให้เป็นเช่นนั้น มันจะได้โดยธรรมชาตินะ มันจะได้โดยอัตโนมัติ ขอให้เรามีสติปฏิบัติธรรม ประพฤติธรรม ธรรมย่อมเกิดขึ้นในกายในใจของเรา ขอเจริญพร